อันนี้ค่ะ
ไส้เป็ด
ไส้เป็ดปังปัง
แม่ ไม่ได้มันแบบ
มัน ขอบคุณค่ะ มึง เคี้ยวก่อน
ไปกู ดูดฟองให้หมดก็จะรู้ป่าวะ ปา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 
หอยลาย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  หอยลายกระถอกหอยลายกระถอก อีเลยา
อ่ะอ่ะอ่ะเออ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 
นก
เออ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 
อีนกงัดเข้าไปฉันให้1,000ฉันให้10,000งัดเข้าไปได้อีนก นี่เลยอ่ะ
นี่ งัดประตูเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ฉันไม่ได้งัดอีนกงัด <laughs> นี่นางเรยา จำไว้นะว่าหยุดระรานครอบครัวเพื่อนของฉันได้ละ อย่าไปทวงสิทธิ์อะไรอีก แกควรได้เท่าที่แกควรได้ แต่ถ้าแกไม่ฟังแกเจอดีแน่นางเรยา
ออกไป ออกไป แกใหญ่โตมาจากไหน ฉันไม่กลัวแกหรอก
<laughs> ฉันมันน่ากลัวกว่าที่แกคิดแกเองก็น่าจะรู้ดีนะ แล้วไอ้เด็กนั้นเป็นใคร อ๋อ ผัวหนุ่มที่แกเอาเงินผัวฉันมาเลี้ยงไงเหรอเลยา
นี่คุณอย่ามาพูดมากบ้าน้ำลายนะ ผมกับเขาเป็นแค่เพื่อนสาวกันครับ
ฉันไม่เสียเวลาคุยกับแกหรอก
เอาของปลา
ไม่ได้อะ เอาไป เอาไป ก็ได้แต่หลังจากเนี้ยห้ามแกระรานครอบครัวเพื่อนของฉันอีกอยู่ในที่ของแกไปซะเพื่อนฉันน่ะเป็นเพชร แก มันแค่กระเบื้อง ถ้าเป็นดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ริมทางถึงสีจะสวยดีแต่ก็ไม่มีใครเอาใส่แจกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแกมันเป็นแค่ดอกไม้ สีชมพู
เข้าใจมากที่ว่าฉันเป็นดอกไม้สีชมพูนี่ แล้วถ้าด่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปได้ละไม่ยืนพูดมากบ้าน้ำลายอยู่ได้เข้ามาถึงก็พูดพูดพูดได้หลังคนเดียวไม่แบ่งให้ใครบ้าง แล้วเนี่ยมาวินวันเนี้ยไม่รู้เหรอว่าวันเนี้ยวันอะไร วันนี้วันอังคาร วันฟู้ดแพนด้า วันอังคารสีชมพูแบบเนี้ยก็ต้องสั่งฟู้ดแพนด้าเพราะว่าเขามีดีลและโค้ดส่วนลดอลังการมากมาย ไม่รู้หรือไง
อีนก ฉันบอกแล้วไงว่าทุกวันอังคารต้องบอกฉัน มันเป็นวันฟู้ดแพนด้า วันอังคารน่ะเขามีโปรส่งฟรีทั้งวันทั้งแอปกับโค้ช Tuesday เมื่อสั่งครบ 90 บาท แกอีนกแกเกือบทำฉันพลาดโอกาสดีๆ ฉันจะบอกให้พ่อไล่แกออก
สมน้ำหน้าอีนบ
อีนก
และอีนบรู้ไหมว่าเขามีลดสูงสุด 90% จากร้านที่ร่วมรายการด้วยนะ แถมซื้อของกินของสดของใช้ในแพนด้ามาร์ทเนี่ยเขาก็ลดสูงสุดถึง 50% ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ
จำไว้นะ ทุกวันอังคารตั้งแต่วันนี้ถึงวันอังคารที่ 30 สิงหา 2565 เป็นวันฟู้ดแพนด้า วันอังคารสีชมพูต้องสั่งฟู้ดแพนด้าเท่านั้น
แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Food Panda ไว้แล้วสั่งเลย
เอาล่ะเลยา ไหนไหนวันนี้วันอังคารอะเราไม่ตีกันนะเราเอาเวลาเนี่ยสั่งอาหารมากินกันดีกว่าฉันใช้พลังด่าแกไปฉันเหนื่อยฉันหิว
อ่ะ ก็ได้ ฉันก็หิว สั่งกันเลยไหมอ่ะ
สั่งสั่งสั่งอยากกินข้าวผัด
เอาเลยเอาเลย เอาเมื่อกี้ด่าแรงมากเลยอะครับ
โอ้ยโอ้ไม่ ใจหายเลยใจหายเฮ้ยพูดไปแบบตีปากตัวเองไม่น่ารักไม่น่ารักเลย
เบนจ้าแบบด่าแรงแล้วแบบประตูพังหมดเลย
อีโนมันบิวอีโนอีโนอีโน
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
สู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวมาแล้
ตรงนี้ค่ะ
ว
ว้าวว้าวว้า
อาหาร
ว โอ้
อุ้ย
ยไหนดูหน่อยดูหน่อย
ครบไหม
อาหารครบถ้วนยังไงก็ตามขออนุญาตไปทานข้าวกระชับมิตรก่อนนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะวันอังคาร
วันฟู้ดแพนด้า
วันอังคาร
วันฟู้ดแพนด้า
วันอังคาร
วันฟู้ดแพนด้า
เฮ้ ไปพี่
กินด้วยกันปะล่ะ
วันอังคารฟู้ดแพนด้า
ขอกุญแจรถหน่อยสิเพื่อนอะ
เครื่องกี่สูบเนี่ย
สองสูบครับ
แล้ว
กินตรงนี้มะ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ ไปมึง มามึงแล้วพี่แจ็คเก็บภาพตลอดจริงด้วย เป็นไรอ่ะ
เป็นคนสวยนะร้านบุญ
ตอนนี้โอกากี้อยู่ร้านที่ชื่อว่าบุญโภชนาค่ะ
เฮ
เป็นร้านที่เราจะแปะป้ายก่อนกินได้เลย ตลอดเวลาชีวิต 20 กว่าปีของพวกเราอ่ะ เรามากินบุญกี่รอบโอ้โห
กี้เคยมากินหนึ่งครั้งว่ะ
กี้นี่ตอนท้องคือมากินประมาณทุกจันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไร
ไก่เกยทุกอย่างมันเป็นรสที่แบบกินแล้วน้ำตามันลื้นอ่ะ
พอพอแล้วพอแล้ว
ที่เด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มที่ข้าวที่อะไรอย่างงี้
ไปเลย
เดี๋ยวเราแปะเลย
แปะไปเลยไม่แล้วไม่ถามเขาด้วยว่าแปะได้เลยหรือเปล่า
แปะ อันนี้เป็นป้ายรับประกันความอร่อยแปะได้ไหมคะ รับประกันความอร่อย
แปะไปก่อนไม่รู้
นั่งโต๊ะไหนดีคะ
ได้นะ
ได้ค่ะโต๊ะกลม
อุ้ยโต๊ะกลม ชอบการแบบโต๊ะหมุนมากๆเลยอะค่ะ
ปกติเวลามากับยายมดแดงคือรอหน้าร้านด้วยนะ พอ 11 โมงปุ๊บผลักประตูเข้ามา เราสั่ง ถ้าให้แนะนำกุ้งแม็กกี้ ไก่เอาพันกว่าตัว ข้าว8 โถ
ไก่ 2,000ตัวแม่
ไก่ฉีก
ขอกินไส้เป็ดซีอิ๊วได้ไหม
ไส้เป็ดสั่งแล้วสั่งไปร้านจาน ร้านนี้มันจะมีความน่ารักตรงความวุ่นวายแบบจริงๆ เคยมากับเพื่อนแล้วไม่ได้ยินเสียงกันเลย ซุปหอยลายมาแล้ว มันจะเป็นเมนูที่เราไม่ค่อยกินที่ไหนอะแม่
มึง แค่คิดถึงไก่ฉีกที่วางอยู่ที่บ้านอะ
มันมีความสุขนี่คือซุปหอยแม่
มันมีความแบบ
for you แม็กกี้ ทีนี้ว่าที่เราต้องมาที่นี่เพราะน้ำจิ้ม2ถ้วยนี้ จริงๆเนี่ยเขาให้จิ้มกับไก่ฉีกแต่ถ้าเป็นแฟนคลับร้านบุญเนี่ยจะจิ้มกับทุกอย่างแม่ แม่ลองซุปก่อน
ซุป ซุปรองท้องก่อน
แม่เอาหอยลาย เป่าหน่อย
ไม่มีการชน
มันเชง
มันคลีนแล้วมันแบบใสๆแบบคล่องคอเนาะ
โอ้มาแล้ว
อันนั้นคือ
เต้าหู้พริกเกลือค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยหอยลายดีมากเลยอ่ะ
มันอร่อยมึง ไส้เป็ดที่อร่อยที่สุดในโลก มันเส้นมันเด้ง กี้เอาถ้วยมาเลย
โอ๊ยตายไส้เป็ด
ไส้เป็ด
รู้ตัวว่าเคี้ยวไม่ได้แต่ก็จะสู้
แม่ต้องกินกับน้ำอันนี้มันมีน้ำมันงา อันนี้ค่ะ
ไส้ เป็ด
ไส้เป็ดปังปัง
แม่ ไม่ได้มันแบบ ไม่เหนียวเลยมันกรอบกรึบกรึบเลยอ่ะ
อายพนักงานมากเลย
อืม
อร่อยมาก
กันอ่ะ
อร่อยมาก
กันอ่ะ
น้องมิวเปิดราคาให้แม่หน่อยลูก
ไส้เป็ด
ไส้เป็ด150ป่ะ
150 บาท
ใหญ่มาก150
150ดีมาก
อ้าวจะไปอย่างอื่นไหมเราแม่
อันนี้หมูสับนึ่งปลาเค็ม 180เต็มเต็มจานจ้ะ
หมูสับปลาเค็ม หู ซุปหอยลายอะซุปหอยลาย
ต้มหอยลาย150อันนี้ปลาตัวเป่า
อ๋อ ฉันเห็นอะไรกำลังจะมา
มึงนั่นคืออะไรอ่ะกุ้งแม็กกี้เหรอ
เรามากุ้งแม็กกี้อร่อยมากแต่อันนี้คืออันนี้
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้พริกเกลือ
เต้าหู้
อันนี้ไฮโซเอชอบ
หอมมาก
กูจิ้มทุกอย่างกับซอสดำ
เหี้ยเอาอันนี้กลับบ้าน
อร่อยมากเต้าหู้พริกเกลืออร่อยมาก
ต้องตายอันเนี้ย
มัน ขอบคุณค่ะ มึง เคี้ยวก่อนมึง
ไปกู
เคี้ยวก่อนมึง
อร่อยมาก
กุ้งแม็กกี้เนี่ยเป็นกุ้งที่กรอบมาทอดมึงหยุดมึงหยุดเคี้ยวก่อน กุ้งแม็กกี้เนี่ย
เขาเรียกว่ากุ้งแม็กกี้เพราะว่ามันเป็นแบบใส่ซอสแม็กกี้เหรอ
มันปรุงซอสแม็กกี้ซึ่งความน่ารักก็คือกินได้ทั้งเปลือกเว้ย อันนี้ไงเนี่ย
มึงคือคนที่กินหัวกุ้งอยู่แล้ว
มึงอร่อยมาก
ไหนดูสิ
จอดรถทิ้งไว้นี่กับมึง
โอเคดีมาก
เห็นไหม อร่อยมากมึง
ข้าว
แล้วข้าวเขาอะมันเป็นเม็ดหอมๆแบบ
ข้าวหุงดี
The Queen
ไฮไลท์มาแล้ว
กุ้งแม็กกี้อร่อยมากมึงกูบอกแล้ว
อร่อยว่ะ
I told you I told you
แม่ไปไก่ไหม
ไปไก่ อ่ะแม่ที่แม่อยากกินเลย นี่คือยังเติมไส้ก่อนกลัวหมดกลัวออกมาแล้วออกทำหมด
ไก่เขานะคะเหลืองๆสวยๆเลยนะคะ
ไก่เนี่ยมันจะทีเด็ดมันคือน้ำจิ้มอันนี้นะคะน้ำจิ้มดำและน้ำจิ้มส้มมันต้องจิ้มทั้งสองอัน
จุ่มน้องลงไป
จุ่มน้องไก่ลงไปน้ำจิ้มดำจุ่มน้องไก่ลงไปในน้ำจิ้มขาว
ดำอีกทีด้วย
แล้วก็กลับมาที่ดำอีกทีน้องไก่บอกว่าพอแล้วไหม
กูฉ่ำน้ำมากแล้วไปค่ะแม่
ไปค่ะ มึง เอามึงอธิบาย
ไก่เขานุ่มเค็มนิดๆรสชาติกำลังดีกินเล่นกินเป็นกับแกล้ม
ใช่เป็นไก่บ้านน้ำจิ้มอร่อยเนาะ
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากอันนี้แม่กิ้งสั่งมาเองเพราะว่าอยากกินมากอันนี้คือผัดมันฝรั่ง อารมณ์เหมือนเส้น
นี่กูยังอยู่ไก่อยู่เลยมึงทำไงดีอ่ะ
แม่
อร่อยทำไม
อร่อยมากเลย
บอกแล้วว่าอร่อย
นี่คือสั่งมาเล่นๆเลยนะแบบแกล้งๆเลยอ่ะ
นี่หมูสับนึ่งปลาเค็มกี้
เค็มตัวนี้คือปลาเค็ม
ว้าย วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากปะต้องเตือนพุ้ย เอาล่ะ
ใจคิดถึงแต่สลัดมันฝรั่งสลัดว่ะผัดมันฝรั่ง
อร่อยเนาะอร่อยเนาะยำแตงกวาแม็กกี้มาแล้วว่ะ
หุยหุยหุย
แต่เดี๋ยวเราไปที่นี่ก่อน
ว้ายอร่อยจังเลยอ่ะ
ใช่อร่อยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หมูสับนึ่งปลาเค็มนะคะอ้าวแม่กินหรอ
จริงๆมานะสั่งแค่ไก่กับแตงกวาได้เลยเนี่ยตอนนั้นอ่ะหมายถึงว่าอยู่ได้อ่ะมาคนเดียวอ่ะ
เยอะ ถ้าอบมาคนเดียวอบสั่งไก่กุ้งแม็กกี้
มึงมาคนเดียวมึงมาคนเดียวก่อน ขอหมุนนะคะหมุนไปที่ อันนี้เป็นยำแตงกวาแตงกวาเขาไม่ได้หั่นนะเขาแบบเขาทุบเอาอ่ะ
ร้านนี้เปิดถึงดึกด้วยนะ ดึกดึกแบบเที่ยวเสร็จอะมาแวะกินเขามีเป็นสุกี้ด้วยเว้ย น้ำแตงกวาเหรอ
Refreshing เปรี้ยวปากมาก เนื้อเหมือนกินอะไรแบบมันๆมาตบอันเนี้ย
ใช่ ไปนี้แล้วไปนี้แล้วไปยำกุ้งอีกทีเฮ้ยกุ้งแม็กกี้อะฉันกินตั้งแต่หัวถึงหางเลยนะเว้ยจริงๆนะเว้ย
ห่างไม่น่าได้ปะวะ
หางได้ดิ ตอนเด็กๆยากลำบากจริงๆไม่อยากกินกุ้ง
เข้าใจเลยเว้ยว่าแบบ เอาใช้มือแล้ว กุ้งมัน
ปุ๊บ อย่าตายนะ
เวลาที่แบบแหกถ่ายเทปเช้าแล้วมันหิวมากแล้วมันจะอร่อยอ่ะ
แล้วตอนนี้กินอ่ะ
มันจะหยุดไม่ได้เลย
เขามองแล้วไม่หยุดเลยมึง
เหล่าแฟนคลับนะคะ ยังไม่ได้กินเลยวะเฮ้ย กินผักกันนี่ว่า อันนี้ก็คือกวางตุ้งราดน้ำมันหอยหรือเปล่าอะไรวะ
น่าจะน้ำมันหอยนะ
แม่กินผักปะเนี่ย
กินกินกิน
มันคือลวกผักกวางตุ้งอะค่ะ
ลวกผักกวางตุ้ง
อืม
เอาเนื้อผักนั่นทำ
มีความสุขมาก แบบว่าตอน
เบรก เบรกเบรก
โอ๊ยอันนี้ปะ
เบรกหน่อยเว้ย
อ่ะ ตอนที่ไปบ้านสวนลังสาดที่บอกว่าอร่อย1 ใน 3ที่เคยกินมานี่คือ1 ใน 3
ใช่เพราะว่าเป็นแบบเป็นสายแบบทางจีนอาหารจีน category อาหารจีน
บุญโภชนา
ดี
บ้านสวนลังสาดอีกร้านนึงไม่ออก
อาหารเหนือมียัง
มีอีกร้านนึงไปกินที่เชียงรายทุกครั้งที่ขึ้นแต่ว่าไม่บอก กูไม่เคยเช็คอินร้านนั้นเลย
มึงจิตใจโหดเหี้ยมแบบ
จะให้เป็นความลับกับฉันตลอด
เนี่ยเดี๋ยวร้านเขาก็เจ๊งหมดอ่ะ
เอาไว้เขาจะเจ๊งค่อยมาแชร์แล้วกัน
จอยมากเลยวันนี้จอยมาก
เราจะปิดเทปนี้ยังไงไม่งั้นน่าจะได้ภาพแม่กับแม็กกี้
มันมีของหวานหรือเปล่าอ่ะที่เนี่ย
แปะไปแล้วด้วยสิ
ของหวานไปแล้ว
ป้ายก็แปะไปแล้วของหวานไม่มีของหวานไม่มี
ของหวานเป็นเจสี่
ตบด้วยชิงเต่าไหมอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
แม่
มีชิงเต่าปะคะ ขวดเล็กก็ได้จ้ะรู้ละถ้าเราสั่งชิงเต่ามาอย่างเงี้ยปิด EP นี้กันลำได้เลยมึง
มึง ดูดฟองให้หมดเขาจะรู้ป่าวะ เก๊กฮวยเย็นๆค่ะคุณพี่
คุณพี่
พร้อมใจกันหยิบกับแก้ ปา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 
หอยลาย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  หอยลายกระถอกหอยลายกระถอก อันเนี้ยมันคือเมนูเต้าหู้พริกเกลือเขามีเป็นปลาหมึกพริกเกลือด้วยนะ แต่ฟันฟางไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
เอาแล้วกันเนาะแม่เบา
อ่ะถ้ามึงเลือก3เมนูเท่านั้น อันที่ไม่ได้เลือกไม่ใช่ไม่อร่อยนะอย่าโกรธแล้วนะ
อร่อยแต่ว่า มันต้องมีที่หนึ่งในใจปะวะอ่ะพร้อมอันแรก
3อันเท่านั้น
3เลยเหรอ
1 2 3 ไก่
1 2
กุ้ง
อะกุ้ง
ไส้เป็ด
ว้ายไส้เป็ดลืมไส้เป็ด
มึงฟาวแล้วมึงจะเอาเนื้อ
แตงกวาอีก
ไก่กับกุ้งต้องสั่ง
มืออยู่อย่างเงี้ย
ไส้เป็ดก็ต้องสั่ง
กูเลือกนี้
นี่ถ้าไม่เกรงใจนะปอสั่งอันนี้ด้วยซินจี
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่นี้ที่ดีนะเพราะว่าอันอื่นๆน่ะจริงๆอยากสั่งทั้งหมดเลยนะอุ้ยผัดถั่วแขก
ซินจี อ๋อเหรอเอ้ยมึงเราลืมผัดถั่วแขก
เนี่ย
มันคือทีเด็ดของอันนี้เว้ยอันนี้ไปแลกแต่กูว่ามิวอะตาขวางใส่กู
มิวยืนกอดอกมันเป็นอวัจนภาษาที่บ่งบอก
ที่สุดเว้ยที่เราลืมสั่งมิวนางฟ้าเหลือขอได้ยิน
ไม่ อีมิวอ่ะสั่งไปให้ตัวเองตอนที่เราขอมามันน่าเจือนเลยเว้ยเมื่อกี้อย่างเงี้ยเอา
มันจะกินเองอ่ะอันนี้คือเมนูที่ปอลืมสั่งแต่มันอร่อยมาก
มันกรอบกรึบเนาะเนี้ย
ถั่วเขาเอาไปทอดก่อนแม่อาจารย์แม่มา
ใส่นี้เลยแม่
ต้องกินกับข้าวโว้ย ready ไหมชนถั่ว
ready
มึงร้อน
อ๋อ ลูก
ถั่วอร่อยมากไม่เละไม่มัน
กรอบทำ เขาหาถั่วใหญ่ขนาดนี้ไงวะ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อย
อันนี้ต้องสั่ง ลาไปด้วยไก่ฉีกของบุญ the best number one
ไป
one two ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนางแมวป่าด้วยนะคะแล้วถ้าใคร มีร้านเด็ดๆที่อยากให้
มา
แป๊บนึงนะคะ เอาแบบที่ไปแป๊บนึงนะคะ
มึงเป็นไร
เดี๋ยวแจ้งมาใน inbox ได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้เพราะว่าเราอ่านทุกอันใครชมใครด่าเราอ่านทุกอัน
เมนมา ไม่เป็นไร <laughs> เม้นมาอยากให้ไปร้านไหนค่ะเราจะไปร้านที่อร่อยจริงๆ
ก็ต้องอร่อยต้องอร่อย
บุญคืออร่อยจริงอร่อยชิบหาย จอดรถยากหน่อย แต่ถ้าเดินเท้าจากบ้านก็ต้องมาเท่านั้นเลยค่ะ
แม่กินข้าวเยอะเหมือนกันนะ นี่ว่านี่เป็นคนกินข้าวแบบหนักนะ
3จานเลยเว้ยมึงบางทีอ่ะ3ถ้วยอ่ะแล้วหมออัลตราซาวด์ไม่เห็นลูกอ่ะมึง
เออโทษนะครับคุณน้องมีข้าวสารบังอยู่ ตรงมา
พนักงานก็เวทนาเห็นคนท้องไงมึง
เพราะว่าสักตักให้พูนเนาะ
จะกินอะไรก็เอามาให้ กิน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 ทุกคน